แก้ปัญหาการเชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่ได้เบื้องต้นใน Windows 11 นะครับผม เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่า step การแก้ปัญหาการเชื่อมต่อ Wi-Fi ไม่ได้ใน Windows 11 เนี่ยจะมี step ขั้นตอนเป็นยังไงบ้างนะครับผม ไม่ได้มีแค่1 step แน่นอนนะผม โอเค เดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องนี้นำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้าน IT ต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมารู้ถึงคลิปวันนี้เดี๋ยวเอาคลิปวันนี้ก็จะเป็น trick ในการแก้ปัญหาตัวการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับผมไม่ได้ใน Windows 11 นะครับผมที่จริงผมเคยทำ Windows 10 ไปแล้วแหละแต่ว่า Windows 11 เนี่ยผมยังไม่เคยทำเนาะวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการแก้เบื้องต้นกันนะครับผมโอเคอันดับแรกนะผมขั้นตอนแรกนะวิธีแก้อันดับแรกก็คือคลิกขวาที่ตัว Start Menu นะผมแล้วก็เลือก Setting ครับผมเลือก Setting ปุ๊บหาคำว่า Troubleshoot ครับผมนี่ Troubleshoot เป็นฟีเจอร์แก้ปัญหาในตัว OS ของ Windows นะผมก็กดเข้าไปเลยนะผมกดเข้าไปปุ๊บจะมีคำว่า Other Troubleshoot นะผมก็คือเขาจะ list รายการมาว่า คุณอยากแก้ปัญหาอะไรนะผมกล้องใช้ไม่ได้ใช่ไหมบลูทูธใช้ไม่ได้ใช่ไหมนะผมหรือว่าจะเป็น Windows Update ก็แล้วแต่นะผมมีให้แก้เหมือนกันนั่น Windows Update นะผมในส่วนนี้เราจะไปแก้ปัญหาตรง Internet Connection นะผมแล้วก็กด run ไปเลยนะผมrun ไปเลย ให้เขาไปตรวจจับปัญหาเองนะว่าคอมของเราเนี่ยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับ Wi-Fi นะผมก็กดอันแรกไปเลยนะครับผมปึ๊บนะผมเขาก็จะไป detect หรือว่าตรวจจับอะไรต่างๆนั่นแหละว่าคอมเรามีปัญหาหรือเปล่า Windows เรามีปัญหาหรือเปล่านะครับผมอันนี้เป็น step แรกเนาะเดี๋ยวระหว่างนี้ผมเปิด Wi-Fi ของผมรอไว้ก่อนนะครับผมโอเค อันนี้เขาดูแล้วว่าคอมของผมไม่มีปัญหานะผมเขาก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ผมก็ปิดไปนะผมถ้ามันขึ้นว่ามีปัญหาเนี่ยมันจะมี error บอกเลยเนาะ step ที่2ครับผม เห็นสัญญาณ Wi-Fi ตรงนี้ไหมนะผมรูปสัญญาณ Wi-Fi เนาะก็ถ้าไม่มีเนี่ยก็อาจจะซ่อนอยู่ข้างบนแบบนี้นะผมนี่อาจจะซ่อนอยู่ตรงนี้นะผมนี่แต่ว่า Windows 11 ไม่น่าจะมีซ่อนอยู่น่าจะอยู่ตรงนี้เลยนะผมโชว์ตรงนี้เลยนะผมถ้าใครขึ้นเป็นรูปโลกก็กดไปที่รูปโลกเลยครับผมแล้วก็ ไปที่ตรงลูกศรชี้ไปทางขวาครับผมปึ๊บนะผม จะมี list Wi-Fi ขึ้นมาเนาะก็กดไปที่ more Wi-Fi setting นะครับผมหรือถ้าใครไม่โชว์ตรงนี้นะผมเข้าแบบนี้ง่ายกว่านะก็พิมพ์ Wi-Fi ก็ได้ พิมพ์ Wi-Fi ตรงนี้ผมนี่ Wi-Fi setting ครับผมพิมพ์ไปเลย Wi-Fi setting กดเข้าไปครับผม แล้วจะมีคำว่า manage no network นะผมกดเข้าไปครับผมแล้วก็ forget Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่อนะเคยเชื่อมต่อไปทั้งหมดเลยนะผมกดไปปุ๊บ กดไปปุ๊บก็คือไม่ให้เหลือสักอันเลยนะผมกด forget ไปให้หมดนะผมแล้วลองไปเชื่อมต่อดูว่าเราสามารถเชื่อมต่อได้หรือเปล่านะผมแต่ในกรณีนี้ผมคิดว่าผมทำวิธีนี้แล้วปุ๊บผมยังเชื่อมต่อไม่ได้อีกเราก็ไป step ถัดไปครับผม step ถัดไปก็คือ พิมพ์คำว่า driver ครับผมdriver นะครับเขียนเอาเนี่ย driver manager อันนี้ไม่ขึ้นนะกดนี้ก็ได้ device manager ครับผมพิมพ์ว่า device manager ก็ได้นี่ครับผม device manager เขียนอย่างนี้นะลองไปพิมพ์ดูนะผมพิมพ์เข้าไปแล้วกดเข้าไปครับผมกด yes ไปครับผมแล้วก็ไปกดแล้วก็ขยายมันออกมาเนาะไปที่หมวดหมู่ของ network adapter ครับผมจะเห็นคำว่า ถ้าเป็นของ Wi-Fi นะมันจะเป็นคำว่า Wi-Fi หรือว่าคำว่า Wireless นะครับผม Wireless หรือ Wi-Fi เนาะในที่นี้คอมผมเนี่ยขึ้นเป็น Wireless นะครับผมก็เรามาคลิกที่ Wireless ใครคอมใครขึ้นคำว่า Wi-Fi ก็คลิกที่ Wi-Fi นะผมสังเกตว่าถ้าเป็น driver ของ Wi-Fi เนี่ยมันจะเป็นคำว่าชื่อแบรนด์ของ CPU นั้นๆเนาะอย่างคอมผมเป็น Intel ใช่ไหมมันก็ขึ้น Intel Wireless ถ้าคอมของเพื่อนเนี่ยเป็น AMD อย่างเงี้ยก็จะเป็นAMD Wireless นะครับผมแบบนี้ประมาณนี้แล้วก็มีชื่อรุ่นนะผมแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ uninstall ไปนะผม uninstall ปุ๊บเขาจะถามว่า delete ตรงนี้ไหมไม่ต้อง delete นะผมห้ามติ๊กเด็ดขาดนะเดี๋ยวมันจะ delete driver Wi-Fi ทั้งหมด เราจะเสียเวลาไปลงใหม่นะผมเราก็กด uninstall ไปปุ๊บนะผมพอ uninstall ปุ๊บเห็นไหมมันจะหายไป อันนี้ไม่ต้องตกใจนะผมถ้าหายไปปุ๊บเราก็มากดคลิกขวาตรงนี้นะผม scan for hardware ปุ๊บเดี๋ยวมันจะกลับมานะเห็นไหมมันกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเหมือนเป็นการรีเซ็ตการตั้งค่า Wi-Fi ทั้งหมดนะครับผมก็คือเหมือนเป็นการรีเซ็ต Wi-Fi แหละนะครับผมถ้าของใครถอนการติดตั้งไปแล้วเนี่ยถ้ามันไม่กลับมาเนี่ยอันนี้สันนิษฐานได้เลยว่า driver Wi-Fi เนี่ยอาจจะเสียหายนะครับผมให้เราจำนะผมเราอาจจะจำชื่อตัว driver ตรงเนี้ยไว้ก็ได้นะผมแล้วก็ค่อยไป search Google เพื่อดาวน์โหลด driver ตัวนี้มาติดตั้งที่เครื่องต่อไปเนาะถ้ามันดาวน์โหลดไม่ได้อย่างเงี้ยหรือใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้เลยก็อาจจะดาวน์โหลดจาก USB ข้างนอกแล้วค่อยมาเสียบแล้วก็ลงในเครื่องแบบนี้ก็ได้นะผมการแก้ปัญหาหลักๆ ผมแก้ปัญหาแค่นี้เองนะผมในการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะผม ลองดูนะเป็นการรีเซ็ตนะผม พอเราทำ3 step เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มากดเชื่อมต่อนะผมหา Wi-Fi ที่เราต้องการที่จะเชื่อมต่อเนาะค้างไปแล้วคอมผมโอเค ผมก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ของผมนะผม TI-TEAM ใส่ password นะผมไม่รู้ใส่ password ถูกหรือเปล่านะจำไม่ได้ว่า password ที่เครื่องตัวเองตั้งว่าอะไรนะผม เดี๋ยวลองดูอันนี้ใส่ผิดโอเค ขึ้นรูปสัญญาณ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วครับผมเท่านี้เราก็จะสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ของเราได้นะผมใน Windows 11 เนาะก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปแก้ปัญหาดูเนาะว่าจะสามารถแก้ไขการใช้งานในตัวของสัญญาณ Wi-Fi หรือว่า Driver Wi-Fi เนี่ยได้หรือเปล่ายังไงก็ใครแก้ได้ไม่ได้ก็ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันนะครับผมเผื่อเพื่อนๆมาดูคลิปนี้ก็จะเห็นว่าอ๋อวิธีนี้มันแก้ไขได้นะ เขาจะได้ลองทำตามดูนะครับโอเคผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ